ทนายอนันต์ชัยลั่นสู้กับผมจะรู้ว่านรกมีจริง สัปดาห์หน้ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์ ทนายอนันต์ชัยประกาศความมั่นใจช่วยลูกความสู้คดี เตือนคนไม่หวังดีระวังโดนเอาคืนย้อนหลัง ลั่นสัปดาห์หน้ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์วงการสีกากี ไม่มีมวยล้มต้มคนดูแน่ ทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.พร้อมตำรวจ 8 นายที่ถูกกล่าวหาดำเนินคดีข้อหาพนันออนไลน์ ตั้งโต๊ะเปิดหน้าแถลงประกาศพร้อมสู้คดี ทนายอนันต์ชัยกล่าวว่าวันนี้ตนเองได้เชิญทั้งหมดมาพูดคุยเพื่อหาแนวทางต่อสู้คดี และตอนที่พูดคุยกันนั้น บอกกับพวกเขาตลอดว่าเวลาไปจับคนร้ายเราเปิดหน้า ดังนั้นวันนี้เราตกเป็นผู้ต้องหาถูกออกหมายจับ ก็ขอให้ทุกคนเปิดหน้าสู้ จึงเป็นที่มาของภาพที่ปรากฏวันนี้ ทุกคนพร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะมั่นใจว่าไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา เพราะถึงแม้มินนี่จะเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ ก็มีความเป็นไปได้ว่าตำรวจก็อาจจะไม่ทราบ โดยเฉพาะพลตำรวจตรีภาคภูมิ เป็นบุคคลเดียวที่รู้จักกับมินนี่ และไม่ทราบว่ามินนี่ไปทำเว็บพนันออนไลน์หรือไม่ เนื่องจากมินนี่เองก็เป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว ดังนั้นในเรื่องคดีอาญาอยู่ที่เจตนาว่าเงินดังกล่าวนั้น หากไม่ทราบว่าได้มาจากการกระทำผิดกฎหมาย ก็ถือว่าจบไม่มีความผิด แต่ถ้าทราบว่าเงินดังกล่าวได้มาจากเว็บพนัน ก็ถือว่ามีความผิด ทนายอนันต์ชัยฝากถึงชุดพนักงานสอบสวนสอท.ว่าให้ระวังตัวไว้ ตนเองจะเช็คบิลย้อนหลัง งานนี้ไม่มีมวยล้มต้มคนดู ขณะเดียวกันก็ฝากไปถึงบุคคลบางคนที่เอาข้อมูลส่วนบุคคลรวมทั้งข้อมูลทางราชการไปเผยแพร่ต่อ ให้ระวังตัวไว้ ผมเอาตายแน่ การกระทำใดๆขอให้ระมัดระวัง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าทำในสิ่งที่ถูกใจ เมื่อสู้กับผมแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง ดังนั้นในฐานะของทนายความจะทำความจริงให้ปรากฏ หากใครผิดก็ยอมรับผิด ถ้าหากใครไม่ผิดก็ต้องให้ความเป็นธรรม ส่วนการถูกโยกย้ายเป็นเรื่องปกติ ยกตัวอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยังเคยโดนย้ายไปช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรี สุดท้ายก็กลับมาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ ดังนั้นเรื่องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เจออยู่ในขณะนี้กระจอกมาก เรื่องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ยื่นคำร้องที่ศาลอาญาขอความเป็นธรรม กรณีถูกชุด PCT 4 ตรวจค้นบ้าน เบื้องต้นนั้นศาลมีคำสั่งให้นัดไต่สวนคำร้องในวันที่ 25 ตุลาคม ทนายอนันต์ชัยได้กล่าวทิ้งท้าย สัปดาห์หน้าให้จับตาดูให้ดีจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์แต่ยังไม่ขอระบุว่าเรื่องอะไร